กรรมบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกา นะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปู มาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะ ธัมโมธัมมังนามัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มะยังพันเตติสาลาเนนาสหปัญจ ลานิยาจามาทุติยามปิมายังพันเตติสาลาเนนะ ปัญจศีลานิยาจามาตติยามปิมายังพันเตติสาลาเนนะสห ศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทัง
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ เอาละครับตอนนี้ต่อไปก็ ส่งมาคนตาลนะครับลอง มาคนตาลแล้วครับ เที่ยวกลับเที่ยวไปกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอาหังวันตาอาอิตังโนสัพพะบัตถุปุชุปกาลนา เปเสสะตานังวาลตะขีนยากายะตัวเล วาจีตัวเลมโนตัวเลสันติจะปมาตินวา อาสันติจะปมาตินวากายะกัมเมนวาวจีกัมเมนวา มโนกัมเมนวาอติตะโตสังอนาคโตสัง ปัจจุปันนาโตสังสัพพังโตสังขมันตุโน
สาธุ
และกุศลของหมู่เฮานะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ปังสุกลละจีวรานิ สะปะริวรานิ ภิกษุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสุกุลละ จีวรานิ สะปะริวรานิ ปาฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งขอบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ครับแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สา
สาธุ ทางมองเตี่ยได้ฮับปอนเตี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปังสกุงวะจิวรังอสมิกังปาปูนันติ เอาคณะสัทธาเจ้าภาพทุกกันทุกคณะ ไก่ตัดใดจิตัดหัน จิอันหยังจิกัน ครอบครัวของแต่ละท่านนะเนอเดี๋ยวจะได้
ครอบครัว
นั่นน่ะ เอาบุญเอากุศลพร้อมๆกันหมดเลย
ครอบครัวปานมุกอยู่ไหน สหาครอบครัวปานมุกกัน อิว นี่ก็ได้อะ หามป้าไปอยู่ไหนอะไรบ่โห
วันจับตอนนี้เลยก็ได้ จับเลยจับเลยจับตอนนี้เลย จับเลยจับตรงข้างๆนี่เลย ใจเย็นๆเราเจ้าภาพจับครบทุกคนกันเนอะ เดี๋ยวกันใจเย็นๆวันนี้บะไลบะเลิกปหลวงเผาคืนหุ่ง เดี๋ยวเจ้าจะไปพักผ่อนกัน เอาประเคนพร้อมๆกันเลยเนอะจับเลยเนอะเอาหนึ่ง สองสามเอาปล่อยมือสา ธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอานั่งเป็นที่ให้เรียบร้อยเตรียมน้ำหยาดไม้ตัน
<laughs> กินน้ำคากะ
เอาตั้งใจฟังกันเนอ ในวาระดิถี ปีใหม่เมืองปีนี้ ตั้งวัด พร้อมด้วยคณะกรรมการ ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่า ปีนี้พระป่ากรุงเทพก็มีสักกันนะ ก็เลย แม่ปัดว่า กฐินปีนี้ที่ผ่านมาอีแม่ จะเอาเป็นยอดตาน พระป่าเมษาบนเนยนี่ กุเตียกะกายวัดปุกแกงไปกะกายวัดปุกแกงมานี่ เดี๋ยวเมษาเนี่ยจัดนักกำร้อยนี่ แม่ปัดก็เลยเป็นประธานใหญ่เลยนี่ พร้อมด้วยกันนั่นก็ได้ญาติพี่น้องจาก ญี่ปุ่นมาเนาะแม่นกะเนาะเอาหูว่าวัดเฮามีพระป่าครอบครัวเนี่ย เปิ่นตานกันจะได้นะ อาตมาเป็นสามเณรจนถึงเป็นตุ๊เจ้านะปัจจุบันนี่ก็ยังเคยมีคำเดียวว่าพระป่าครอบครัว ก็เลย อู้กับพ่อหลวงนะเราเป็นพระป่าครอบครัวเพราะว่าปีนี้เขามีพระป่าจากกรุงเทพมาสักกันเลยกัน
ดีจ้า
ก็เลยว่าอันก็ให้คณะกรรมการทำต้นค้าไว้300กว่าต้น เสียงไปประมาณสัก200กว่าต้น เหลี่ยม100กว่าต้นในศาลานะ <laughs> ไผจะโต๊ะข้างวันผู้ก็ย่ำเสียงปีใหม่จะเนอ ฝากเอาไว้เป็นความคิดไว้ เกิดถ้าท่านโจกใหญ่วันที่16นี่ เอาเหมามาหมดเลยเนอะแหม100กว่าต้นนั่นนะ <laughs> จะนั่นก็ถือว่า วัดบ้านภูแกงของเฮาก็บ่เคยได้จัดพระป่าครอบครัวครับกำเตีย
สาธุในใจได้ก็
ถือว่าปีนี้เป็นปีแรก ที่ได้จัดพระป่าครอบครัว จะได้ว่าจัดพระป่าครอบครัว เพราะว่า แต่ละครอบครัวนั่นน่ะปกติถ้าถึง ปีใหม่เมืองก็มีการต้านขันเข้ากันปกติละไอ้นี่ ก็เลยปรับเปลี่ยนกันว่าปีนี้เป็นตาน
บังป้ายรถ
กองบุญพระป่าครอบครัว14 เมษายนมหากุศลเป็นกองบุญอุทิศให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไป แล้วแต่จิตเจตนา แล้วแต่จิตเจตนาแต่บางคนบางท่านมันก็ มีนักก็คือนักมีน้อยก็คือน้อยเขาก็บอกว่ากันก็ถือว่า วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะหาทุนทั้งหมดเนี่ย เอาไปจ่ายกับ บ้านพร้อมที่ดินงวดสุดท้าย300,000 บาท 300,000 บาทฉะนั้นก็ถือว่าในวันนี้ เก็บจะประสบความสำเร็จ เก็บจะประสบความสำเร็จเพราะว่าต้นคามันเหลือ100 ต้น แต่ยอดนี่จะโหดจ้ะเพราะว่ามันบ่นิ่ง วันผู้ น่ะถึงจะหู้ว่ายอดถึงหมดได้แต่ใด แม่แรงนี่หลังจากปั่นปอนเสร็จคณะกรรมการก็จะได้เก็บทุกกันเอาไปไว้ใน ที่ มิดชิดก่อน บ่ฮื้อนับเตี่ยฮื้อม่วนกันเต็มที่ไปก่อน เพราะว่าแต่ละกันเนี่ยจะต้องมี ใบเพิ่นว่าเดี๋ยวเวลาออกใบอนุโมทนาบัตรให้ ว่าพระป่ากันนี่ได้แต่อีที่เวลาออกใบโมทนาบัตรลูกหลานทำงานเพิ่นไปลดหย่อนภาษีได้นะ เขาก็จะได้เอามอบให้ที่หลัง จากนั้นก็จะได้เช็คแต่ละกันแต่อีก็จะได้ออกใบโมทนาบัตรให้ทุกกันทุกคณะ น้อยก็คือนักก็คือเต้าเดียวกันหมดใบโมทนาบัตร คือความกว้างความใหญ่ก็เต้าเดียวกันหมด ดังนั้นก็ จะต้องใจเย็นน้อยในการดำเนินการนับ คงจะเป็นวันพุธช่วงหลังจากที่เลิกวัดกันแล้วหมดก็ถึงจะเริ่มดำเนินการนับและจะแจ้งยอดให้ถึงปหลวงหมู่หนึ่งหมู่เก้าได้ประชาสัมพันธ์บอกต่อไป ฉะนั้นในวันนี้ก็ขอโมทนาตังคณะศรัทธา วัดบ้านปูแกงของเฮาถึงหมู่หนึ่งและหมู่เก้าทุกท่านทุกคนทุกหลังคาเฮียน ตลอดถึงคณะศรัทธา ลูกเต้าเหล่าหลานได้อยู่ต่างจังหวัด ตลอดถึงต่างประเทศ ที่หู้ข่าวงานบุญงานกุศล มีการจัดผ้าป่าครอบครัวขึ้นครั้งแรกก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีได้รับความร่วมมือจากคณะศรัทธา ได้หันบุญทันตาก็คือหันบ้านพร้อมที่ดิน เป็นบ้านเรือนพักรับรอง ที่ไว้ให้คณะศรัทธา ได้หันได้หู้มีคณะผ้าป่าหรือมีญาติพี่น้องมาที่บ้าน มาพร้อมก็มาแจ้งทางวัดก็มีบ้าน เรือนพักรับรองทรงไทยต้อนรับท่านตลอดถึง ห้องแอร์ก็มีห้อง
ตะกี้ใครว่ามองสิ่งมอง
ต้อนรับท่าน ฉะนั้นก็ถือว่าทุกท่านได้หันบุญท่านตา ฉะนั้นในวันนี้ก็ขอโมทนาและขอเอา คุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ได้ปกปักรักษาคณะศรัทธาที่ได้มาร่วมกันฮือตานพระป่าครอบครัวในวันนี้คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดจากศีลธรรมของดีก็ขอเป็นผล
น้องเสียวันน่ะ
สำเร็จกับทุกท่านทุกครอบครัวที่ได้ฮือตานในวันนี้ฉะนั้น ในบัดนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านได้ตั้งจิตอันเป็นกุศลหยาดน้ำหมายตานเป็นลำดับต่อไปอาจจะบ่ได้อ่านชื่อครบทุกท่าน แต่ก็ขอท่านอธิษฐานในจิตในใจว่าจะตานบุญกองบุญเนี่ยฮือไผ่ท่านก็อธิษฐานตึกกึดเติงหาเปิ่นบุญก็จะถึงเปิ่นณปัจจุบันทันด่วนต่อไปอันดับต่อไปเชิญทุกท่านได้กรวดน้ำได้ฮับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตัง ปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังหนตุติละอาจารย์วันนี้ก็หาเป็นวันดี สลีจญะมังคระอันประเสริฐล้ำเลิศจากวันวันและยามทั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ปากันเป็นกันเป็นเก้าก็ได้ปากันตกแต่งแปลงพร้อมนำน้ำมายมทุบุภาราชาดงดอกขอดอกดอกไม้น้ำเทียนโภชนะอาหารพร้อมโดยปากันครอบครัว ได้ทำมาถวายทานเป็นกองบุญกองกุศลเพื่อจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังบรรพบุรุษผู้ล่วงลับดับขันในสู่ไปสู่พระโลกไปนาเจ็ดเจนพระคุณเป็นเก้าเก้าเจนพระคุณเป็นแดนแสนเจนพระคุณเป็นขนาดตลอดถึงเพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหายังตนตัวพอเกิดไม่เกิดก็ดีตลอดถึงตนตัวเต็มบุตรเต็มดา อันรักษาเจ้าเก่ามุสถานเต็มบุตรเต็มดารักษาบ้านจองของเฮียนที่อยู่ที่ใสแม่ธรณีเจ้าตีเจ้ากรรมในเวรและทรัพย์สัตว์ทั้งหลายตลอดถึงญาติกาวงศาพี่น้อง อันที่ล่วงลับดับขันไปสู่พระโลกไปนาแม่นว่าอยู่ที่ไกลก็ขอรับไปกินไปบริโภคแม่นว่าอยู่ที่ไกลสุดวิสัยไปมาบรอดขอเชิญยอบเทพไทยมเหสิกาตลอดถึงตนตัวเต็มบุตรเต็มดาม ขอนับบุญคุณตานที่เจ้าเก่ามูลศรัทธาที่ได้ทำตานพระป่า ครอบครัวมหากุศลตลอดถึงเป็นกองบุญกองกุศลจงไปจุไปจอดไปรอดไปถึงตนตัวพอเกิดไม่เกิดตลอดถึงตนตัว บรรพบุรุษเจ็ดเจนพระคุณเป็นเก้าเก้าเจนพระคุณเป็นแดนแสนเจนพระคุณเป็นขนาดตลอดถึงเต็มบุตรเต็มดาเมธรณีเจ้าตีเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดถึงญาติกาวงศาพี่น้องอันที่ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกไปนาก็ขอได้รับได้กินได้บริโภคได้ถึงที่สุขอันจุกจะมีแต่ดีๆกันถึงแม่เจ้าก็ขอเป็นของง่าย กันถึงแม่ควายขอเป็นแผ่นเสื่อมผ้าถึงแม่ล่าวันลูนขอเป็นข้าวทิพน้ำทิพอปรทิพ10ประการนั่นจุงจักมีแต่ดีหลีสมมักกถาบาลีว่าอายัญชโขทักขินาทินาสังคมิสุปฏิทิตา ทีคารตังหิตายสถานโสอุปกปติโสยติธัมโมจายังทัสสิโตเปตนะปูชาจกตาอุราราปรัญจภิกขุนามนุปทินัง ตุมเหปุญญังปสุตังอนัปปกันติแม่นบุญพิยสันตระราศีติเจ้าเก้ามุสธา กันพระป่าครอบครัวทุกคณะทุกกันตลอดถึงลูกเต้าเหล่าหลานได้ร่วมกันทำบุญให้ทานในวันนี้มีมากปวงหลงหลายก็ขอนาบุญคุณทานทั้งหลายปกปักรักษายังคณะศรัทธาที่ได้มาร่วมฮือตานในวันนี้จุผู้จุคนก็ขอมีอายุปีอายุเดียนเอายามวันไปใจใจแม่นอยู่ขอมีใจแม่นไปทางใดมีโจกมีราภาแป้ข้าศึกศัตรูนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีสมมกถาบาลีว่าอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พระวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคาพยาเวลาโสกาสันตุจุปัทวาเนการรยปิวินัสสันตุจเตชาชยสิทธิทานัง ลาพังโสทีมภกยังสุขังพลังสิริจาอายุจะวันโนจาโภคังวุฒิสัตตวัสสาสวะสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังครัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ สาธุ
เอาละครับได้ไปต่อ จากนั้นไปสาพร้อมกันนะครับ อิทังทานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิทังศีละ นิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิทังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจ โหตุโนนิจังยังกินจิกุศลกัมมังอันว่าความกิริยาคือกุศลอันหนึ่งอันใด อันข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำแล้วด้วยกาย ใจก็ดีกิริยานั้นซึ่งเป็นเหตุ ได้ถึงสุคติในดาวดึงสวรรค์อันข้าพเจ้า ได้ทำแล้วขอสัตว์ทั้งหลายที่มีสัญญาและหาสัญญาบ่ได้ขอจงได้รับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าให้แล้วมานะ ทั้งหลายเหล่าหนึ่งเหล่าใด ที่ยังไม่ทราบส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำแล้วนานขอเต เจ้าทั้งหลายช่วยนำไปแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าบุคคลชื่อโนนทำบุญอย่าง ได้ให้ส่วนบุญแก่ท่านทั้งหลายเพราะความคิดของข้าพเจ้าทั้งหลายขอสัตว์ทั้ง ในโลกนี้และโลกหน้าจงได้รับส่วนบุญที่ข้า ทั้งหลายนั้นเด็ดเตอสเปสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งมวล เป็นผู้บ่มีเวรเตออาพยาปจาหุนโตเป็นผู้บ่เบียดเบียนกันเตออาดิข้าหุนโตเป็นผู้บ่มีความทุกข์กายทุกข์ใจเตอสุขีอัตตานัง ปาลิหาลันโตเป็นพี่มุก รักษาตนเตอสเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลทุกขาประมวลจันตุจงพ้นจากทุกเตอสเพสัต สัตว์ตั้งหลายตั้งมวลมาลัทธสัมปติโต ภิกขันตุอย่าได้ปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วนั่นเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง เท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะ โตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
มองมงดอกมงเต็มที่ได้กับนี่เอาเลย วงดนตรีคณะเสียตาสุรพลชัยจากสมุทรปราการเอาบรรเลงบรรลัยบรรลัยเลยเต็มที่เลยเนี่ยครับนี่เนี่ย
อ้าว
ส่วนคณะกรรมการก็เดี๋ยวก็ทยอยขนไปไว้ที่มิดชิดไปก่อน
อ้าวมองมองจริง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 มองเอามองจริงมองมองจริงมองมองจริงมอง มองจริงมองเอามองจริงมอง เอากระเป๋าขึ้นเอง เอาขึ้นเอง คุณแน่ข้างรถเนี่ย
วันนี้ปีใหม่นะเจ้า
เจ้าเช่นกันพี่เจ้าสาธุสาธุ
ได้มาเงินได้เงินแสนเงินล้าน
เจ้าสาธุสาธุสาธุ เช่นกันเนอะพี่นุ่น
เอาเซิง